ทำเอาอึ้งไปเหมือนกัน หลังมีสาวรายหนึ่งเนี่ยเธอสั่งอาหารมาผ่านแอปพลิเคชัน พออาหารมาถึงเนี่ยโอ้โหน้ำตาแทบนองหน้าครับ เพราะว่าจ่ายไปเกือบ 300 ปริมาณที่ได้มันน้อยเหลือเกิน น้อยแค่ไหนลองดูครับ หญิงสาวรายหนึ่งนะครับ เธอโพสต์รูปถุงอาหารลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคนะครับ ภาพอาหารที่สั่งจากแพลตฟอร์มส่งอาหารรายหนึ่ง แต่กลับพบว่าอาหารที่ได้มาเนี่ยมันน้อยมาก ไม่สมกับเงินที่เสียไปเกือบ 300 บาทเลย คือเธอเขียนระบุข้อความว่าทุกคนคะ ปลอบใจเราทีค่ะ เราหิวมากเลย ราคาไม่เกี่ยงนะ ขอให้มันสมราคาที่จ่ายพอ สั่งอาหารในจุดๆๆมาค่ะ
ค่ะ
เบลอไว้นะฮะ
อืม
ให้ฟรียังโกรธเลยทั้งหมด 283 บาท เสียความรู้สึกมากๆค่ะ เข้าใจว่าของแพงมากนะ ไม่เคยเกี่ยงเรื่องราคาเลยค่ะ แต่แบบนี้เกินไป โดนแม่ค้าปากแจ๋วกลับมาอีก เพื่อนที่อยู่ด้วยกันไม่หิวมากยังโกรธแทนเลยค่ะ นอกจากนี้เธอยังได้เล่าด้วยนะครับว่า จะทำยังไงได้บ้างอะ
ค่ะ
สอบถามความคิดเห็นในโลกออนไลน์นะครับ เพราะว่าพอเธอแจ้งเรื่องของปริมาณอาหารที่เธอได้มา ไปทางคนขายไปทางแม่ค้า
ค่ะ
แม่ค้าเนี่ยไม่ยอมรับคำติอะไรเลยบอกอย่างเดียวว่าของแพงแล้วก็ขายผ่านแอปเขาหักเยอะหักค่า
อืม
GP เยอะ
อ๋อ ค่ะ
แถมแม่ค้ายังตอบกลับมาด้วยว่าขายมาหลายปี ไม่เคยเห็นมีใครเขา complain เลย
อืม
ไม่เคยเห็นมีใครบ่นเลย อาหารที่สั่งมาคุณผู้ชมลองดูตามหน้าจอ อย่างแรกเขาบอกว่าสั่งยำไข่เค็ม
ค่ะ
ปกติถ้ายำไข่แดงเค็มเนี่ยเราจะนึกสภาพไข่แดงที่เป็นเหมือนกับ
อืม เป็นไข่แดงลูกๆ
ดองมาแล้วระดับหนึ่ง
ใช่ดองมาแล้วอืม
เป็นลูกๆสีแดงๆ ใช่ไหมฮะ
ต้องมีนะ
อันนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชมลองดูเป็นยำไข่เค็มจริงๆไข่เค็มต้ม
โอ้
นะฮะแล้วปริมาณแค่นี้
ไม่ตรงปกเหรอ ค่ะ
ถุงเนี้ย99 บาท
โอ
ด้านซ้ายนะ
้ ค่ะ
ด้านซ้ายนี่ถุงละ99 บาท ส่วนตรงกลางนะครับเป็นน้ำตกหมูอันนี้85 บาท
ตรงกลางนะ
ตรงกลางนะส่วนด้านขวาสุดเนี่ยคอหมูย่างเธอบอกว่า99 บาทหมูแพงอันนี้เธอบอกว่าพอรับได้เธอพูดนะ
ค่ะ เออเข้าใจอยู่
แต่ว่าไอ้ด้านซ้ายกับตรงกลางเนี่ยเธอบอกว่าไม่ไหวจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าตักไม่กี่คำคุณผู้ชมลองดูถุงละเกือบ100ตักกี่คำเองฮะผมว่า
ค่ะ
2-3 คำอ่ะ
ก็หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
บางคนชอบทานคำใหญ่ๆหน่อยคำเดียวก็หมดแล้วไหมอ่ะ
นี่น้ำตกฮะ
ค่ะ
เนี่ยเธอก็ถือให้ดูนะ
เออ
เธอบอกว่ามันน้อยเกินไปจริงๆสั่งมาเกือบ300นี่กินยังไงอ่ะไม่อิ่มแน่ๆนะครับหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเนี่ยนะฮะบางคนก็บอกว่าแค่เห็นยังโกรธแทนเลย
ค่ะ
บางท่านบอกว่าตักคำเดียวหมด
อืม
นี่คนที่ตักคำใหญ่ๆหน่อยนะเธอบอกตักคำเดียวหมดเลย
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าแย่จริงค่ะน้อยเกิน ยังกินไม่หมดขอห่อกลับบ้านเหมือนกับกินไม่หมดแล้วขอห่อกลับบ้านอ่ะเป็นแบบเศษเหลือ
อืม เออเออ
นี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่หลายๆคนเขาคอมเมนต์กันเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า
ค่ะ
ของมันแพงหรือเปล่าหรือว่ายังไงคือมุมนึงเนี่ยผมว่าต้องแยกประเด็น เรื่องของข้าวของแพงอันนี้ก็แพงจริงๆ
อา ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์พยายามขอให้ตรึงราคาเอาไว้แต่ราคาขายจริงๆเนี่ยที่มันขายตามท้องตลาดทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดแล้ว
อืม
แต่อีกประเด็นหนึ่งอันนี้หลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า
อืม
มันเป็นการโกงเกินไปหรือเปล่าเกือบ300ให้มาแค่นี้อันนี้เดี๋ยวก็ต้องว่ากันไป
ค่ะ อืม